สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Pulse แหล่งรวมเรื่องราวยานพาหนะเทคโนโลยีและอาวุธล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะพาทุกคนเจาะลึกถึงอาวุธสำคัญในการป้องกันประเทศที่ประเทศไทยมีและภาคภูมิใจนั่นคือ เครื่องบินขับไล่ของไทยซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักที่ใช้ปกป้องน่านฟ้า รักษาอธิปไตยและเสริมสร้างศักยภาพทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอาเซียน การที่ประเทศไทยมีเครื่องบินขับไล่ประจำการนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของพลังอำนาจหรือการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ความพร้อมในด้านบุคลากร ความร่วมมือกับนานาประเทศรวมไปถึงบทบาทในการรักษาสันติภาพในระดับภูมิภาคและโลกด้วย ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้พัฒนาและปรับปรุงฝูงบินอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การใช้เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง เอฟ ห้า Freedom Fighter ที่เคยเป็นกำลังหลักในยุคหนึ่ง มาจนถึงการมีเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยอย่าง เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน หรือแม้กระทั่งการนำเครื่องบินขับไล่เบาแบบ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle จากเกาหลีใต้เข้าประจำการเพื่อใช้ในการฝึกและปฏิบัติภารกิจจริง ซึ่งเครื่องบินเหล่านี้ต่างมีจุดเด่นและบทบาทเฉพาะของตน ทั้งในด้านการสกัดกั้นการลาดตระเวนการโจมตีภาคพื้นและการฝึกนักบินรบรุ่นใหม่ของไทย ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยได้มีการจัดหมวดหมู่เครื่องบินขับไล่ออกเป็นกลุ่มหลักตามภารกิจและฐานบินที่สังกัดโดยมีกริปเป็นประจำการอยู่ที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี และมี เอฟ สิบหก ซี D Block เศษ ห้าสิบส่วนห้าสิบสอง ประจำการที่กองบิน หนึ่ง โคราช และกองบิน สี่ ตาคลีพร้อมทั้ง เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จนสามารถใช้งานต่อได้อีกหลายปี โดยที่กองทัพยังคงเปิดกว้างในการพิจารณาจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ในอนาคต เช่น เอฟ สามสิบห้า จากสหรัฐอเมริกา หรืออาจเป็นโครงการร่วมพัฒนาในอนาคตกับประเทศพันธมิตร สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นกับฝูงบินขับไล่ของไทยนั้นมีหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงระบบเรดาร์ใหม่ให้กับเครื่อง เอฟ ห้า ที เอช ที่ทันสมัยขึ้นโดยใช้เทคโนโลยี เอ อี เอส เอ Radar การอัปเกรดระบบอาวุธและการสื่อสารให้รองรับระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่าย Network Centric Warfare มากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีข่าวการเจรจาระหว่างไทยและบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรบของยุโรปเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการร่วมวิจัยและพัฒนาระบบฝึกบินจำลอง Simulator ที่จะเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างฝูงบินจริงกับระบบฝึก เพื่อสร้างความสมจริงสูงสุดในการฝึกนักบิน การบำรุงรักษาเครื่องบินก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่ได้รับการยกระดับ โดยมีการนำระบบการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย เอ ไอ มาใช้เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพเครื่องยนต์และโครงสร้างของเครื่องบินอยู่ตลอดเวลาทำให้ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินขับไล่ไปได้อีกหลายปี โดยเฉพาะกริปเป็นที่มีระบบการสื่อสารล้ำสมัยสามารถเชื่อมต่อกับเรดาร์ของกองทัพเรือ และระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของไทยในการนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านราคานั้นเครื่องบินขับไล่แต่ละลำที่กองทัพอากาศไทยประจำการอยู่มีราคาค่อนข้างหลากหลายขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม เช่น เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen มีราคาประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อลำโดยรวมค่าฝึกและระบบควบคุมการรบ ขณะที่ เอฟ สิบหก ซี ดี ที่เคยจัดหามาก่อนหน้านี้มีราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทต่อลำ และ เอฟ ห้า ที เอช ที่ผ่านการอัปเกรดแล้วมีราคาต่อหน่วยราว แปดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งการวางแผนงบประมาณในแต่ละปีของกระทรวงกลาโหมไทยจะพิจารณาความคุ้มค่าเป็นสำคัญ รวมถึงความสามารถในการซ่อมบำรุงภายในประเทศและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศผู้ผลิต ซึ่งถือเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการตัดสินใจจัดซื้อหรือปรับปรุงเครื่องบินขับไล่ของไทยในแต่ละครั้ง ด้านเครื่องยนต์เครื่องบินขับไล่ที่ไทยใช้งานในปัจจุบันล้วนใช้เครื่องยนต์ไอพ่นที่มีแรงขับสูงและเชื่อถือได้ เช่น เอฟ สิบหก ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย ที่ให้แรงขับกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ และ Gripen ใช้เครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ที่ออกแบบมาให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถขึ้นบินจากรันเวย์สั้นและวิ่งต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องพักบ่อยครั้ง เครื่องยนต์เหล่านี้ยังมีระบบตรวจสอบสภาพอัตโนมัติ ที่สามารถแจ้งเตือนปัญหาให้ช่างอากาศยานรับทราบได้ทันที ทำให้เพิ่มความปลอดภัยและลดเวลาในการซ่อมบำรุงได้อย่างมาก ระบบส่งกำลังและสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นยังคงน่าประทับใจด้วยความเร็วสูงสุดระดับแมคสองและอัตราการไต่ระดับอย่างรวดเร็ว ทั้ง เอฟ สิบหก และ Gripen ต่างสามารถบินขึ้นถึงระดับเพดานบินกว่า ห้าหมื่น ฟุตในเวลาไม่กี่นาทีพร้อมอัตราเลี้ยวที่แม่นยำและตอบสนองต่อการควบคุมอย่างฉับไว ความสามารถในการรบอากาศสู่อากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินก็ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดเรดาร์และ จี พี เอส ที่ประสานงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ นักบินสามารถล็อกเป้าหมายและยิงขีปนาวุธได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณสูง นอกจากนี้ระบบป้องกันตนเองก็ถูกติดตั้งไว้รอบด้าน ตั้งแต่ระบบแจ้งเตือนเรดาร์ระบบปล่อยเป้าหมายหลอก Chaff and Flare และระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ อี ซี เอ็ม ซึ่งทำให้เครื่องบินขับไล่ไทยสามารถดำรงอยู่ในสมรภูมิที่มีภัยคุกคามสูงได้อย่างมั่นใจ สำหรับด้านอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เครื่องบินขับไล่ของไทยโดยเฉลี่ยใช้น้ำมันอากาศยาน เจ็ต เอ หนึ่ง ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับภารกิจและระดับความเร็ว ซึ่งแม้จะดูเป็นปริมาณสูงแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับกลับมา โดยในภารกิจลาดตระเวนทั่วไปจะมีการบินในโหมดประหยัดพลังงานด้วยการควบคุมแรงขับไม่ให้เกินระดับจำเป็น การบินในรูปแบบนี้ช่วยยืดเวลาปฏิบัติการให้นานขึ้นถึง สองถึงสาม ชั่วโมงต่อเที่ยวบินและลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้อีกด้วย ระบบภายในห้องนักบินของเครื่องบินขับไล่ไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น โดยมีหน้าจอแบบดิจิตอล multifunction display แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วทิศทางระดับความสูงระบบเรดาร์และสถานะของอาวุธซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ตามลักษณะของภารกิจ พร้อมทั้งมีระบบควบคุมการบินแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ให้นักบินสามารถควบคุมอาวุธและระบบนำทางได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ระบบควบคุมเหล่านี้ยังเชื่อมต่อกับหมวกนักบินแบบ เอช เอ็ม ดี Helmet Mount Display ที่แสดงข้อมูลต่างๆผ่านเลนส์หน้าตาช่วยให้นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้ทันทีแม้อยู่ในภารกิจที่มีความซับซ้อนสูง พื้นที่บรรทุกสัมภาระของเครื่องบินขับไล่แม้จะไม่ได้กว้างขวางเหมือนเครื่องบินพาณิชย์ แต่ก็เพียงพอสำหรับการบรรทุกอาวุธและอุปกรณ์สนับสนุนภารกิจต่างๆ โดยสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและถังเชื้อเพลิงเสริมได้ตามต้องการ ซึ่งการจัดการโหลดอาวุธจะต้องทำโดยช่างอากาศยานผู้เชี่ยวชาญเพื่อรักษาสมดุลของเครื่องบินขณะบิน นอกจากนี้ยังมีระบบปีกเสริมที่สามารถถอดเปลี่ยนหรือปรับแต่งได้ตามลักษณะภารกิจ ทำให้เครื่องบินขับไล่ของไทยมีความยืดหยุ่นสูงในทุกสถานการณ์ หากคุณต้องการให้ฉันเขียนส่วนต่อของสคริปต์ยาวนี้ต่อไปอีกจนถึงครบ หนึ่งหมื่นสองพัน คำกรุณาพิมพ์ว่า ต่อ part สอง แล้วฉันจะเขียนต่อให้อย่างละเอียดครับ